องค์พระประมุขนะนะครับหรือว่าพระมหากษัตริย์หรือ Head of State เนี่ยนะครับที่ที่ได้รับความคุ้มครองหรือว่าได้ privilege บางอย่างเนี่ยนะครับก็เพราะว่าถืออำนาจรัฐาธิปัตย์นะฮะ sovereignty นะครับอย่างรัฐธรรมนูญมาตราสามของไทยนะครับบอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยแต่ว่าพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนั้นจะสังเกตนะฮะว่ากฎหมายเขียนบอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยแต่พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนั้นคนที่ใช้อำนาจเนี่ยนะครับก็คือ sovereignty คือรัฐาธิปัตย์นะคราวนี้การเป็นรัฐาธิปัตย์ขององค์พระประมุขหรือพระมหากษัตริย์ซึ่งระบุไว้ในมาตราสามเนี่ยนะครับก็ชัดเจนว่าความเป็นรัฐาธิปัตย์ทรงใช้อำนาจนั้นในการผ่านทางสามสถาบันก็คือนิติบัญญัติบริหารและตุลาการหลักตรงนี้นะครับก็คือหลักขององค์รัฐาธิปัตย์หรือ sovereignty เพราะฉะนั้นการไปหมิ่นหรือการไปละเมิดรัฐาธิปัตย์คือการทำลายความมั่นคงแห่งรัฐอันนี้คือหลักที่สำคัญที่สุดนะผมเชื่อว่าหลักเนี้ยเหมือนกันทั่วโลกมันแม่บทจริงๆเนี่ยอยู่ที่มาตราสามของรัฐธรรมนูญนะครับก็คือว่าทรงใช้อำนาจนั้นในการผ่านทางสามสถาบันแปลว่าพระมหากษัตริย์ทรงเป็นรัฐาธิปัตย์อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งนะครับคราวนี้พอเป็นรัฐาธิปัตย์นะครับเป็นองค์รัฐาธิปัตย์องค์พระประมุขเนี่ยเป็นรัฐาธิปัตย์ทั่วโลกแหละครับเหมือนกันหมดก็ต้องได้รับความคุ้มครองนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ารัฐาธิปัตย์ถูกหมิ่นถูกหยามเหยียดเนี่ยนะครับมันจะทำให้เกิดความสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านใช้คำว่าเซาะกร่อนบ่อนทำลายเซาะกร่อนบ่อนทำลายก็คือว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงแห่งรัฐคราวนี้ความมั่นคงแห่งรัฐเนี่ยคือความอยู่รอดของประเทศชาติมันก็เป็นเรื่องของเอ่อเสรีภาพและบูรณภาพแห่งดินแดนถ้าสมัยโบราณเนี่ยพระมหากษัตริย์ทำศึกนะครับทรงนำทัพเองเนี่ยมีธงอยู่หลังช้างหรือหลังม้าเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเกิดการยิงธงลงอะไรเงี้ยก็จะแปลว่าแพ้สงครามแล้วนะครับเพราะฉะนั้นองค์รัฐาธิปัตย์นะครับคือ Head of State เนี่ยสำคัญมากจะถูกหมิ่นหรือเหยียดหยามไม่ได้เลยซึ่งรัฐธรรมนูญของไทยในมาตราหกก็บอกว่าองค์พระมหากษัตริย์ทรงอยู่ในฐานะที่เคารพสักการะสูงสุดผู้ใดจะละเมิดมิได้ผู้ใดจะฟ้องร้องพระมหากษัตริย์มิได้อันนี้ก็เป็นหลักที่ที่ใช้อธิบายนะครับก็คือหลักของรัฐาธิปัตย์นะครับนะซึ่งคุ้มครององค์พระมหากษัตริย์เพราะถือว่ารัฐาธิปัตย์คือความมั่นคงแห่งรัฐนะครับประมุขทั่วโลกนะครับก็ถือรัฐาธิปัตย์เหมือนกันนะครับจะเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์แห่งเครือจักรภพออสเตรเลียก็เป็นคนลงนามในกฎหมายต่างๆนะครับนะลงนามแต่งตั้งบุคคลสำคัญเป็นการใช้อำนาจรัฐาธิปัตย์ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยนะครับต้องคุ้มครองรัฐาธิปัตย์เพื่อคุ้มครองความมั่นคงแห่งรัฐนะครับอันนี้คือหลักสำคัญเลยคือมาตราสามคือเรื่องรัฐาธิปัตย์นะครับนะคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับท่านก็ยึดหลักนี้ว่าคุ้มครองรัฐาธิปัตย์คราวนี้คนที่ แบบอยากจะท้าทายก็ก็จะไปอ้างสิทธิ์และเสรีภาพนะครับเรียกร้องสิทธิ์และเสรีภาพนะครับเพื่อเท่าเทียมและทำลายความมั่นคงแห่งรัฐคราวนี้มันก็เกิดการสู้ระหว่างสองสำนักคิดนะครับสำนักคิดหนึ่งก็ก็มองเรื่องความมั่นคงแห่งรัฐนะเป็นหลักนะครับนะซึ่งผมค่อนข้างจะยืนอยู่บนสำนักนั้นนะครับนะเราคงต้องนึกถึงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับหากชาติย่อยยับอับจนบุคคลจะอยู่สุขอย่างไรนะครับอันนี้คือความมั่นคงแห่งรัฐคือรัฐาธิปัตย์นะครับนะ จะมาอ้างสิทธิเสรีภาพเพื่อทำลายความมั่นคงแห่งรัฐหรือรัฐาธิปัตย์เนี่ยย่อมทำไม่ได้นะครับอันนี้ศาลรัฐธรรมนูญท่านยืนอยู่บนมาตราสามเรื่องของรัฐาธิปัตย์นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าทุกประเทศทั่วโลกนะครับก็ก็ยืนอยู่บนหลักของความมั่นคงแห่งรัฐหรือรัฐาธิปัตย์อย่างเงี้ยนะครับไม่รู้ว่าได้ได้ข่าวไหมครับว่ามีเหตุเกิดที่ยูทาห์นะครับล่าสุดนะครับคือมีผู้ชายคนหนึ่งสติไม่ดีนะครับสติไม่ดีแล้วก็ขึ้นไปโพสต์บนออนไลน์บอกว่าจะ ฆ่าประธานาธิบดีโจไบเดน แค่นี้นะครับนะเป็นคนพิการด้วยอยู่บ้านในรัฐยูทาห์เพราะเป็นแฮนดิแคปเนี่ยนะครับอเมริกาเขาก็ถือว่าความมั่นคงแห่งรัฐเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดประธานาธิบดีคือรัฐาธิปัตย์นะครับก็ เอฟ บี ไอ ก็บุกเข้าไปนะครับแล้วก็ฆ่าชายคนนี้ทันที นะฆ่าก่อนที่จะเกิดเหตุผมก็คือของของเราเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองนะครับ มูลฐานความผิดที่สามนะ
เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คือยังไม่เกิดเหตุด้วย
ยังไม่เกิดเหตุ
แค่แค่ว่า
แค่ขู่
ครู
ขู่
ได้รับข้อมูลมาว่าจะกระทำครับ
ขู่ บน ขู่บนออนไลน์เอฟ
ครับ
บี ไอ ก็บุกเข้าไปแล้วก็ยิงทิ้งเลย
ครับ
นะยิงทิ้งเลยยังไม่ได้ทำอะไรนะบุกเข้าไปแล้วก็ยิงทิ้งในบ้าน
อืมฮะ
ของผู้ชายพิการคนนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นข่าวออกทั่วสหรัฐอเมริกานะ เอ่อ Fox News อะไรต่างๆก็ เอ็น บี ซี นะครับ National Broadcast Corporation ก็ออกนะครับข่าว ผมก็ก็ตกใจนะครับนะ ผมก็บอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเรายกเลิกหนึ่งหนึ่งสองแล้วเราใช้กฎหมายแบบอเมริกาเลยดีไหมอันนี้คือขู่อาฆาตมาตร้ายนะขู่อาฆาตมาตร้ายเนี่ยเป็นมูลฐานความผิดที่สามในมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งมีโทษ คือขู่อาฆาตมาตร้ายเนี่ยคือ life threatening คือ ขู่ว่าจะทำร้ายร่างกายอ่ะนะขู่ว่าจะฆ่า ซึ่งประชาชนธรรมดาก็ได้รับความคุ้มกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นองค์พระประมุขของรัฐทั่วโลกเนี่ยนะครับก็จะได้ความคุ้มกันมากขึ้นเป็นพิเศษอย่างที่ท่านท่านท่านทูตนิกบอกว่าใช้คำว่า immunity นะ privilege and immunity เหตุทุกคนทั่วโลกก็ช็อกว่าอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศประชาธิปไตยแต่แค่ขู่ฆ่าประธานาธิบดีโดยคนที่เป็นคนพิการและเสียสตินะฮะ เอฟ บี ไอ บุกเข้าไปถึงบ้านแล้วยิงทิ้งส่วนตัวผมก็ ผมก็คิดว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ แต่ว่าเขาทำตามกฎหมายเลยนะ เพราะ
คือ ฮะ
เพราะเขาถือว่านี่คือความมั่นคงแห่งรัฐ และเป็นเรื่องของรัฐาธิปัตย์ในขณะที่ประมวลกฎหมายอาญาของไทยมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยต้องไปรอตัดสินกันอีกหลายปีจนกว่าจะศาลฎีกานะชั้นต้นชั้นอุทธรณ์แล้วชั้นฎีกา แล้วโทษจำคุกของการขู่อาฆาตมาตร้ายองค์พระมหากษัตริย์โทษแค่เจ็ดปี แต่อเมริกายังไม่ต้องตัดสินอะไรเลย ยิงทิ้งแล้วนะครับนะอันนี้ก็ก็ให้เห็นความสำคัญอย่างนี้นะครับ คราวนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า ถ้าอยากยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองจะไปใช้แบบอเมริกาไหมก็ก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับ
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่